ดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรม ที่หลอนที่สุด โรงแรม Haunted มันคือโรงแรมผีสิงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ แต่ว่าแค่ด้านหน้าก็รู้สึกแบบ ขนลุกแล้วครับทุกคน ทำยังไงดีอะครับตอนนี้ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะพี่หมิง มันดึกแล้วอะโรงแรมที่อื่นไม่มีอะเราต้องรีบไปทำงานด้วยตอนนี้เราต้องเข้าไปพักก่อนเนาะ เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้วมันเป็นแปลก
เอ๊ะ โรงแรมนี้ไม่มีคนเลย
ๆใช่ แล้วดูรูปนี้สิพี่หมิง เฮ้ย ทำไมเขามีแต่หน้า
สงสัยเขาแต่ง
ตากับปากจมูกไม่มีเลยอ่ะ แล้วเสียงอะไรอ่ะ
เขาอาจจะนอนหลับ
เขาอาจจะนอนหลับก็ได้
เอ้า
โอ้เสียงกลนี่ไง โอ้ปลุกเขาหน่อยสิพี่หมิงโอ้แล้วมีคนมาพักด้วยอีกคนหนึ่งอ่ะ ไม่ยอมลุกด้วย สักทีสิ สักทีสิ เออ โอ้ยังไม่ตื่นอีก ไป
ไปดีกว่า
จะออกเหรอลูก จะกลับเหรอ มันออกไม่ได้นะตอนนี้ เราต้องไปพักข้างใน
อ๋อ เดี๋ยวนะเถอะ
แย่แล้วครับตอนนี้ แม้แต่คนเฝ้าโรงแรมยังหลับเลยครับ อ้าว ไปเข้าห้องใครอะลูก แล้วเราจะไปอยู่ห้องไหนอะทีเนี้ย นี่ห้องนี้ก็ปิด อุ้ย แย่แล้ว เราต้องไปห้องอื่นแล้วครับทุกคน เอ้า ห้องก็มีแค่นี้เหรอ ใช่เหรอ
ลองเปิดไปเรื่อยๆไหม
มันต้องเปิดไปเรื่อยๆสิ ไงดีโอ้ย
เฮ้ย
มันเป็นประตูลับ อุ้ย หาตั้งนานน่ะ
นี่นะ
มันเป็นโรงแรมผีสิงเลยอ่ะ อีก นั่นไง ได้ผลจริงด้วยทุกคน อย่าลืมไปหาฉาบนะครับ มาปลุกเนี่ยไม่งั้นไม่ลุก แต่ว่าเมื่อกี้เขาลุกขึ้นมาพี่หมิงเห็นเหมือนปลาไหม ทำไมตาเขาเป็นสีแดงอ่ะ
เอาเขาอาจจะง่วงนอนแล้วก็ตาแดงก็ได้นะ
อุ๊ย จริงเหรอ
ถ้าดูคนนั้นสับเยอะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ แต่ถ้าท่านเต็มใจที่จะพักโรงแรม อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคด้วย เอาไป โอเคก็โอเค
ห้องเอ้ยขึ้นลิฟต์
เฮ้ย ขึ้นลิฟต์นี่ไง ลิฟต์มาแล้วทุกคน
คือประตูลับเขาโคตรแปลกอะ
ไปกันเถอะ
เอ้า
ต่อเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นลิฟต์แล้วนะครับทุกคน มัวแต่คุยอยู่เนี่ย ได้กุญแจยัง
เขา ได้
โอเคเนี่ย
เอ้า
หลับต่อเลยเออ
นอนหลับต่อ
โอ้ย งงใจเขาจริงๆเลย หลับอย่างเดียวเลย
สบายใจเลยเนาะ
ใช่ ไป ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับทุกคน ติ้งปัง ตอนนี้เราก็ไปอุ้ยแค่ภาพแรกก็น่ากลัวแล้วทุกคน โอ้โห นี่มันโรงแรมอะไรกันเนี่ยเป็นแปลกๆนะเนี่ย
เครื่องบด
โอ้แล้วดูดิทางเดินกว่าจะถึงห้อง ห้องอยู่ไหนอะถามหน่อยเถอะ
อ๋อ มันเป็นโคลนหรือเปล่า ที่เขาเอามาขับพื้น
อุ้ย อุ้ย แย่นะครับทุกคนตรงนี้เราเดินธรรมดาไม่ได้นะครับกว่าจะถึงห้องเนี่ย
ต้องเดินท่อ
ต้องกระโดดแล้วก็ข้ามท่อไปนะครับ มันไม่ง่ายนะครับแล้วเนี่ยห้องอะไรอะ
โอ้โหห้องเรา
ห้องเราเหรออุ้ยไหนลองไปเหยียบสิ ไหนไปพักสิอะไรนั่งโซฟานี่มีอะไรบ้างในลิ้นชัก
ขอให้ได้ยายคนแจ
อุ้ยกุญแจทุกคน มีกุญแจดอกเบลอเฮอร์เลยอะ ตอนนี้อุ้ยได้ไงเพื่อนมันอยู่นี่ตั้งนานแล้วยังไม่ไปไหนเลยทุกคน
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย
แสดงว่าเอ้ยระวังมือมันจะโผล่มาจับนะพี่หมิง
เฮ้ย
ระวังดีๆเราห้ามเข้าไปใกล้เขา
ไม่ก็คือเราห้ามเอาไปใกล้เขา เขาจะยื่นมือออกมารอ
อะไร เฮ้ย
คนที่ใกล้
มันน่ากลัวจริง
มันใจโรส หายมันหาย
ตอนนี้ทุกคนดูสิ ถ้าเรากระโดดข้ามแล้วมันจะหายนะครับเราต้องเลือกดีๆนะครับว่าเราจะกระโดดอันไหนไม่งั้นน่ะเราจะตกลงไปเหมือนเมื่อกี้แหละ สีนี้เหรอ
จึ๊ก จึ๊ก
ชึบชึบเขียว แดง
แดงแปลว่า ตก
ตอนนี้เราก็ผ่านอีกด่านหนึ่งแล้วครับทุกคน ดูสิแล้วมันก็หายไปเรื่อยๆตอนนี้เรามาสู่ทางอะไรอ่ะ วิหยดดำๆนี่ห้ามโดนนะครับผมโดนแล้วตุเย่เลยนะครับ
เอาแบบนี้ไหมก็คือเอาให้มันชิดๆอ่ะ
ได้
นะ
ใช่โอ้ชิดเกิน เดินไปเถอะ เดินไป กว่าจะถึง เดินไปเร็ว
เคาะประตูคนอื่นอยู่ได้
ตอนนี้เราก็จะผ่านไปห้องนึงแล้วทุกคนตรงหมึกที่หยดลงมาห้ามโดนเด็ดขาดไม่งั้นตุยเย่เลย ตอนนี้เรามาสู่ทางอะไรอ่ะอุ้ย อยู่ดีๆไฟก็ดับทุกคน
เฮ้ย
แล้วมันมีอะไรขึ้นมา ข้างหลังพี่หมิง
เราต้องรีบหนี
เราต้องรีบหนีไม่งั้นเราโดนอัดแน่เลย ใช่จริงๆด้วยทุกคนเราก็ดีเจ้าตัวบีบอัดไปได้แล้วครับทุกคน แล้วมันก็มืดๆดับๆอีกแล้วอ่ะอุ้ยกว่าจะถึงห้อง อุ้ยแย่อยู่อุ้ยมันทำให้เราช้าลง ห้ามเหยียบเด็ดขาด ตอนนี้ เราผ่านเข้ามาอีกด่านหนึ่งแล้วทุกคน
เอ้ย
เฮ้ย นี่มัน
มาได้ไง
นายมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
กว่าจะเดินถึงอ่ะ
อยู่ดีๆเจ้าแคชเชียร์ก็โผล่มา แล้วให้เราเข้าไปตรงไหนอะ ทำต่อไป อุ้ยเปิดไม่ได้ด้วยทุกคน โรงแรมนี้มันแปลกมากเลยอะทุกคน ขึ้นลิฟต์มันมีกี่ชั้นเนี่ยกว่าจะถึงห้องอะ
ป้าทำไมชั้น9มันไม่มี
ชั้น9ไม่มี อุ้ย น่ากลัวน่ากลัว อุ้ยแล้วยังไงเพื่อนมาอีกแล้วมันเปิดไม่ได้พี่หมิง
คือ
อุ้ยดูภาพสิภาพเห็นภาพยังหลอนเลยอ่ะนี่มันคือลูกตาหรือเปล่านะ
รู้ ใช่
อุ้ย
อืม
เราต้องไปด่านไหนต้องไปทางไหนทางนี้เหรอ อุ้ยไปกดก่อนเหรอ กดให้ฝั่งนั้นเอ้ยนี่ไงไม้มาแล้วไปเลย
นี่ไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องยิงอะไรไม่รู้
หรือว่า เขาให้เราเอาปืนมายิงอะไรอ่ะแล้วเพื่อนกระโดดไปตรงไหนอ่ะเมื่อกี้ เราต้องไปจัดการอะไรอ่ะพี่หมิง
เนี่ย
ตูเขียว อุ้ยนี่เหรอ ยิงเพื่อนเลยเหรออุ้ยยิงตัวนี้ไง พลังชีวิตร้อย เขาให้จัดการเขาให้จัดการ พี่หมิงต้องจัดการให้ได้พี่
ต้องล่อมันเข้าไปในลิฟต์มันถึงจะหยุด
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราล่อมันเข้าไปในลิฟต์เลยทุกคน แล้วมันก็จะหยุดให้เราเผา <laughs> ง่าย
เนี่ยหยุด
มาสิมาสิมาสิ มาสิมาสิอ่ะทำไมไม่มา
ไม่ใช่
ไปล่อมันพี่หมิงล่อมันนี่ไงอุ้ยพี่หมิงเผาได้นะเมื่อกี้น่ะ
เนี่ยเอาแบบนี้
เอาออกกระโดดออกพี่หมิงกระโดดออก
เอาแบบนี้ไง
โอ้แบบนี้เหรอโอเคโอเค
ใช่แล้วทีนี้มันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
เอ้ย ร้ายกาจ ไปเลยไปเลยมันอยู่ในลิฟต์พี่หมิง เข้าไปเข้าไปอีกเห็นไหมมันไม่เห็นหรอกอย่างนั้นน่ะเข้าไปล่อสิโอ้ยมาเผาอะไรตรงนี้ ไปอีกฝั่งนึงก่อน แล้วมันจะยิงยังไง ว้าย
นี่ไง แบต หนึ่ง
รถไหมรถไหม
รถ นี่กุญแจ
โอ้โหมีเคล็ดลับด้วยนะครับทุกคนล่อเข้าไปในลิฟต์ครับ แล้วเราจัดการมันทันทีเลย เรียบร้อยละลายไปแล้วพี่หมิงไหนดูดิดูดิเช็คดิเช็ค เช็ค
อะไรอ่ะ
ละลายไปแล้วไปได้ ไปแล้วจะไปไหน
ไม่ไปไหนอ่ะ
นั่นไงผ่านแล้ว
ไปไหนต่ออ๋อนะ
ไปนะตอนนี้ประตูเปิดแล้วครับทุกคน ไปสู่ด่านต่อไป
ถ้ามีอ่ะ โอ้ย เพื่อน
เฮ้ยไม้นี่มันเคลื่อนได้ครับทุกคน
อุ้ย
ระวังนะมันเลื่อนได้ เฮ้ยเกือบ
อึ๊บ
ไป
ไป
นิดเดียวเกือบไปแล้วพี่หมิง
ไป
ฮึบในที่สุดเราผ่านแล้วทุกคน
ไป อะไร
อุ้ย อันนี้มันคืออะไรอะทำไมมันเป็นสีแดงอะ
ฮะ
ในลิ้นชักก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมีกุญแจไหมพี่หมิง
เฮ้ย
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 มีกล่องสมบัติด้วย
อันนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย
มีแต่ฝุ่น
บุ้ยฝุ่น มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ ตอนนี้กำลังหาอะไร
อืม
ค้างคาวอุ้ย
เฮ้ย
ดีไงเราตกมาข้างล่างแล้ว หรือว่าตัวนี้จะเป็นปืนปราบปีศาจที่มันเป็นตะขอเกี่ยวพี่หมิง
ไม่ใช่นู่น
โอ้ยิงข้ามไปฝั่งนึง อันนี้เราก็ต้องใช้
ใช่
อย่าบอกนะว่าเราต้องกระโดด
ใช่
เมื่อกี้ใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ
ใช่
เย่แล้วทุกคน เราต้องขึ้นไปข้างบน
เนี่ย
เหยียบหรือยัง
นี้
ตอนนี้เราก็มาเจอตะขออีกแล้ว ปืนตะขอ
เหมือนสไปเดอร์แมน
ใช่
แต่ก่อนนะ
ตอนนี้เราต้องขึ้นไปนี้ระวังไม้นะครับไม้มันขยับได้นะพี่หมิง
โอ้ ใหญ่อะ
เราต้องแอบไป
อึ๊บ
อึ๊บไปขึ้นไปข้างบน ชึบ ในที่สุดเราก็ได้ด่านต่อไปแล้วทุกคน
อุ้ย
เอ้ย
มันตกได้
มันตกได้ตกได้ เอาใหม่เอาใหม่ มันจะขึ้นออกเราต้องเร็วที่สุด
อันเนี้ย
เหมือนกัน มาแล้วไป ไป
ไป
ไป เฮ้ยนั่นเลื่อนเหมือนกัน ไป เฮ้ยนิดเดียวไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วทุกคน
ลวก
เดี๋ยวเอ้ย มาอีกแล้วมาตรงนี้อีกแล้ว
ตรงนี้แหละที่มันมี
แย่แล้วครับทุกคน
แล้ว
ตอนนี้เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะพี่หมิง พี่หมิงต้องกระโดดสิไม่ใช่วิ่งลงไปเลย ก็ตุยเย่สิครับ
ฮะ
ตรงเขียวๆเลยพี่หมิง ใช่ โอ้เด้งดึง
อยากเล่นแทมโบลีน
อุ้ยระวังนะครับตรงนี้มันเป็นเลเซอร์ด้วยครับทุกคน
รู้เห็นแล้วอยากเล่นแทมโบลีนว่ะ
ใช่ ใครโดนตุยเย่แน่นอน ตอนนี้เราไปอีกด่านอีกแล้วครับทุกคน
แต่มันนี่ไง
ไปไม่ได้ต้องไปฝั่งนี้
โอ้โห
อุ้ยเลเซอร์สีฟ้าระวังนะครับ มันจะเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา เราต้องระวังให้ดีๆปืน เราจะบินอีกแล้วครับทุกคน
อุ้ย
โอ้เด้งดึง ยอด โรงแรมนี้ทำไมมันสลับซับซ้อนจังเลยอ่ะ ไป เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ตอนนี้ประตู ตกมาข้างล่างอีกแล้ว ประตูไหนเนี่ยประตูใหญ่ ตอนนี้เรากำลังออกไปประตูใหญ่นะครับทุกคน เฮ้ยอย่างนี้มันมีต้นไม้อะไรอะพี่หมิง
เขาบอกว่า
นี่เราต้องใช้อะไรอะสมุดเอ้ยมีสมุดด้วย เปิดได้ไหมอ่ะ อุ้ยแย่แล้วทุกคน
อุ้ย
อุ้ย นี่ไงปาว่าแล้ว มันเป็นแปลกๆอ่ะ คนต้อนรับอ่ะ ดูดิ อุ้ย เขาบอกว่าทุกคนที่นี่ชอบคุณมาก พวกเขาไม่อยากให้คุณไปอุ้ยแย่แล้วครับทุกคน มันคือโรงแรมผีสิงชัดๆอุ้ยทำยังไงดีพี่หมิงเขาหายไปแล้ว เราต้องหาทางออกจากตรงนี้ให้ได้นะพี่หมิง ไปเลยลูก เฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้อุ้ยนั่นไงอุ้ย เขาจับเรามา แย่แล้ว พี่หมิงเราต้องหนีออกไปให้ได้
อืม
ไปเลยเราต้องหนีไปให้ได้ อย่าไปตรงตาพี่หมิง ถ้างั้นเดี๋ยวรอบหน้าเราขอมาแก้มือใหม่แล้วกันนะครับทุกคน